ป๊าดเห็ดพี่น้อง ข่อยมาพ้อเห็ดอันนี้ เก็บเห็ดก่อน บ่ได้ไปไกลคือหมู่เด้อ เก็บเห็ดนี่ อยู่ฮั้วเฮือน อยู่สวนในเฮือนนี่ล่ะ อยู่ป่าข้างบ้านไปซั่น มันเป็นคือจั่งเห็ดขอนนี่ ตัวนี้นะ จักเอิ้นเห็ดอีหยัง แต่กินได้ค่ะ แซ่บ กินมาละ เอาไปยำก็แซ่บแซ่บ สิคอยตัดเอานะ สิบ่เอาออกเบิดอันนี้ เอาเชื้ออันไว้ โอ้ย บ่ได้หน่อยเด้พุ้นน่ะ ถุงหนึ่ง ยังใส่ชุดนอนอยู่เด้จ้ะ ใส่ชุดนอนมาหาเก็บเห็ดอยู่ ย่างออกมานอกบ้าน เหลียวไปเบิ่ง ป๊าดว่ะ เหลืองอร่ามงามตา เลยไปได้ถุงกับมีดออกมาหาเก็บ เอาไปต้มไว้ แช่ฟรีซไว้ น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนำข่อยเด้อ ตาสะออนพู้น เต็มถุง เต็มถุง เดี๋ยวมันจะเป็นกอแบบนี้ นี่แหละ แต่ตัดขามันออกก่อน อุ้ย บ่มีแนวตั้งกล้อง นี่ นี่ โอ้ย ย่างหาอีกก่อน เฮ้ย พู้น ตายแล้ว คือหลายแท้ อันนี้อยู่สวนอยู่หญ้าเด้นี่ อันอยู่ในข้างป่าก็มีเด้ อยู่ป่าแหม อยู่ในป่า ที่ไปได้ชุดแรกมานั่นอยู่ในป่า หมุนป่ามา บัดนี้ย่างมาทางป่าหญ้า เอ้า พ้ออีกแล้ว <laughs> นั่งแก็บๆ ลงก่อน สิค่อยตัดเอาจั่งซี้นะ ให้มันยังเชื้อมันแหม เพื่อฝนตกห้ามมันเกิดอีก ฝนตกมื้อวานนี่ คือจั่งเห็ดขอนนี่ นี่ คือเห็ดขอนนะ จักเขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยังเด้อนี่เด้อ บ่ฮู้จักชื่อ เห็ดหลายหลาย แต่ว่าบ่มีเห็ดอันนั้นแหม อยากกินเห็ดอันนั้นคือเขาอยู่ เห็ดเผิ้งหวานน่ะแหม แต่บ่มี มีแต่เผิ้งแบบอีกเผิ้งหนึ่ง ตอนนี้เบิดนะ ยามเผิ้งออกแล้ว บ่แม่นยามเพิ่นละ โอ้ มันคือยังน้อยๆ เออ น้อยก็เอากลุ่มนี้ นี่ นั่งใส่เลยได้หนู อ่อนซ้อนเห็ดหลาย นั่งใส่กับพื้นดินเลย นี่ติล่ะพี่น้อง สะออน โอ้ย เห็ดมันหัก ค่อยตัดเอาทีละดอกก่อน อันน้อยแฮงก็สิบ่ทันเอาดอกซะ นี่ มื้ออื่นสิย่างมาเบิ่งยามมื้อเช้า นี่ อุ้ย ตัวนี้เพิ่นยังน้อยๆ อยู่นี่ นี่ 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 มันเป็นเบบีอยู่ บ่ทันเอาดอก นี่ อุ้ย นี่ อุจุอิจิอยู่ ว้าย มื้ออื่นซั่น มื้ออื่น นี่ นี่ ฮ่มน้อยหนึ่งนี่ โอ๊ย เอาตัวนี้ก่อน นี่จ้ะ เห็ดต้มไว้แล้ว นี่สิเอามาใส่ซิปล็อกไว้ ถุงซิปล็อก แล้วก็จะเอาเข้าในช่องฟรีซไว้กินเนาะ